สวัสดีค่ะ วันนี้ออยมาสอนชงนมชมพูเย็นนะคะ แล้วก็มีแบบปั่นด้วยค่ะ อย่างแรกเราใส่ น้ำแดงลงไปนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เป็นน้ำแดงเฮโบบอยนะคะทุกคน แล้วเราก็เติมนมข้นหวานลงไปนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราก็เติมนมสดคาร์เนชั่นสูตรเอ็กต้านะคะ ทุกคนลงไป สี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ สูตรที่ออยสอนจะเป็นสูตรเข้มข้นหวานมันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็เติมนมสดลงไปอีก สี่สิบมิลลิลิตร เช่นกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรเย็นใส่น้ำแข็งกินได้เลยค่ะ ส่วนใครที่จะนำไปปั่นนะคะ ให้เราเติมนมข้นหวานลงไปอีก สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แค่นี้เราก็จะได้เป็นสูตรปั่นที่แสนอร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ